สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ ดอกแรกแหกหมานของเฮาก็เป็นเห็ดปวกแดงเนาะ เห็ดปวกฟาน อยู่เทิงโพนเลยพุ้น อีกดอกหนึ่ง ปวก โอ้ มาจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดไข่ นี่เป็นเห็ดไข่เหลือง เห็ดไข่เขียวเนาะค่ะ ดอกงามอยู่จ้ะ เห็ดไข่เขียว ไข่เหลืองเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่ง สองดอกตัวนี้ โอ้ ดอกงามๆ เลยเนาะค่ะ ว้าว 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 พอแล้ว พอแล้ว เห็ดไข่ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ผักสาบเนาะ โอ้ ผุ่นเคียง ยอดงามงาม ผักสาบ ผักอีนุน ปาด พี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ เออ ดอกใหญ่อย่างงามเลย เห็ดไข่ ดอกเห็ด ปาด ดอกเห็ด
แล้วว่าจิ โอ้ยจิ ต้นนี้
จิ้ม จิ้มแน่ มันเดือนมันมีมีด
หันมานี่
งะแล้ว อ้า ใส่อีก วูด อีกดอกหนึ่ง พุ้นอีกดอกหนึ่ง พุ้นอีกดอกหนึ่ง อี
เก็บบ่ติ เก็บบ่ติ
เก็บแล้ว
เก็บเลยเหรอ บ่
เอาสิฮู้ติว่าสิถ่าย เอาตั้งไว้ติล่ะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ ดอกเห็ดแม่ พุ้นน่ะ โอ้ย สวยงามอยู่ เข้าโคกเข้าป่ายามกลางเว็นเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้า ได้ป่นหนึ่งอยู่ พอได้ป่น <laughs> คนก็หลาย แต่เห็ดก็บ่มีเลย หายากยาก นี่จ้า กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ่งให้อยู่